สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะ ว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮามีอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่ค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์และสุรินทร์ค่ะ ส่วนลมนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้ค่ะจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาพบการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคมค่ะ ช่วงแรกค่ะ ช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ถึง สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะจะอยู่ที่ สามสิบ ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะช่วงที่สองช่วงวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเราจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิสิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ส่วนลมนะคะ เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบ ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ตากมันตากข้าวนะคะระมัดระวังฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นและการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเด้อค่ะ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงมื้อนี้กฤษดามงสวัสดิ์ขอลาคุณฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน